อันนี้เดี๋ยวนะ
ครับ
question mark นี่ใครอะ แต่ลองเอาทีมนี้ไปเล่นดูเผื่อรอด อ่า shit here we go again เอาอย่างนี้นะ
เราจะ เป็นยังไงวะ
ในเมื่อพี่มีนบุ พี่จะเอานบุไปตี สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ highlight ของวันนี้นะ ซึ่งขอประกาศก่อนว่าวันนี้เรางดไลฟ์สดหนึ่งวัน <laughs> สืบเนื่องจากอยู่ดีอินเทอร์เน็ตอยู่ดีกล่องมันแดงขึ้นมาก็คือเน็ตใช้ไม่ได้เลยนะคะ ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรแต่ว่าเราจ่ายค่าเน็ตเรานะทุกคน งงมากเลยไม่ได้ไลฟ์สดหนึ่งวันนะคะ แล้ววันนี้เราจะกลับมาในเกม fategrandorder ที่เราขอข้ามจังหวะนี้นะคะ ก่อนเพราะว่าวันนี้เรากำลังจะบอกว่ากิจกรรมตอนนี้เหลืออีกแค่สิบวันเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมแจกสุ่มการันตีฟรีนี่นะคะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะคะ ก่อนหมดเขตวันที่ยี่สิบนะ ใครไม่ได้ดูคลิปนี้อย่าลืมนะ ดูดูแล้วก็เอาไปลุ้นกิจกรรมได้นะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ยี่สิบปุ๊บเนี่ย เราจะขอไปคำนวณไปเวลาห้าวันนะคะ ก่อนที่จะประกาศผล ในวันที่ยี่สิบห้าเนาะ และเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดใครที่ได้ไปเนี่ย ก็เตรียมตัวไว้นะคะ ก็จะได้สุ่มแจกนะคะในวันนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทางบ้านเรามีกิจกรรมเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเป็นกิจกรรมทางบ้านด้วยนะคะ ก็คือทางผู้ชมนะคะ ก็ใครที่มาอยากลุ้นว่าใครจะได้สุ่มการันตีฟรีรอได้เลยนะคะ และตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการที่เราจะไปดู highlight การตีกับจอมมารนบุที่จริงๆแล้วมอมันก็ไม่ได้ หลอดเยอะหรอกแต่ ในไหนเราใน ไอ ดี เรามันมีจอมมารนบุแล้ว เราก็เลยจะเอาจอมมารนบุเนี่ยไปใช้โดยที่ ตอนแรกเราจะใช้ได้จูละสุดท้ายเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ แต่มันผ่านยังไง ไปดูค่ะ ไป เราไปรับชมกันได้เลย
แต่เป็นเพื่อน
ทุกคนเรามาหาข้าวเที่ยงกินกันดีกว่า
ไม่ได้ ได้ได้ยินเสียงเพื่อนแล้วก็ได้ยินเสียงเคี้ยวของไททันที่กำลังเคี้ยวเพื่อนอย่างเมามันเลย
อร่อยเลยกูไม่เลย
แล้วก็แล้วแล้วคุยกันด้วยเกลเสร็จสุดท้ายได้เพื่อนพูดคือแบบขอหยาบเลยนะขอหยาบก็คือพูดหยาบได้
ได้ได้พูดเลย นี่ไม่ซีเรียส
เอาพูดสุดท้ายก่อนที่มันจะโดนเด็กไปคือหมายึดแม่ไททัน
<laughs> แต่พี่อะเมื่อเมื่อวานนึกถึงไททันเขาบอกว่ามีทฤษฎีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับไททันอะว่าเหมือน มันจะมีหมูสามตัวที่หมูสามตัว
ไม่โต
หมูที่ออกไปไล่คือเอเลน ส่วนหมูอีกสองตัวที่อยู่ในคอกก็ใครไม่รู้จำไม่ได้แล้วที่เป็นไททันเหมือนกันอะ
อ๋อ
อืม อันนี้เดี๋ยวนะ
ครับ
question mark นี่ใครอะ แต่ลองเอาทีมนี้ไปเล่นดูเผื่อรอด
ผมเองผมเองเป็นจะมาผมเอง
ฮะ
เออเจอฮินาตะ
เมื่อวานรู้ไหมว่าว่าพี่เกิดสงครามจองซินกันตะกี้เนี่ยพี่
ผมเอง
อ่า shit here we go again
เขาจะ เป็นยังไง
Oh shit. Here we go again.
この我が視界ごと飲み干してくれよ。
หมายแม่ เป็นผมเองเลยนะ
เดี๋ยวนะ ขอโทษนะ อ้าว คุณมีรายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะเราตีกับโนบุเหรอ
เออรู้สึกมันจะมีจริงหรือเปล่าจำไม่ได้ผม
นี่ไงด่านนี่ไง
เปิดตัวไว้เนี่ย
<laughs> ด่านนี่ไง เดี๋ยวนะ ขอขอฟังเพลงนกบุก่อน เต้าเป็นคนชอบเพลงซาวเพลงนี้ไง ก็เปิดมาโป๊ะเลย โป๊ะเลย เออนะ เราตีกับโนบุจริงๆเหรอวะเนี่ย
แล้ว
A few moments later.
ทุกคน
มี
เจอด่านนี้อยากให้ทุกคนลองลองช่วยพี่หน่อย แบบไม่ได้ช่วยให้แบบเทคนิคนะ ช่วยว่าเอาพี่ควรเอาโอดะโนบุอเวนเจอร์เนี้ยไปตีไหมดีไหม แล้วพี่เอาออราชูอันเตอร์ไว้ spare เอาอย่างนี้นะ พี่ได้ content แล้ว ในเมื่อพี่มีโนบุ พี่จะเอาโนบุไปตี
A few moments later.
นี่ทุกคนทีมนี้แล้วกันนะคะ ก็คือทีมที่เราจะเอาไปตีอีด่านเมื่อกี้ที่เราค้างไว้ ส่วนออราชุนอันเตอร์เนี่ยจะเอาไว้ spare ท้าย ถ้าในกรณีที่ กรณีที่ตัวของอาโนโอดะตายนะ พร้อมยัง ทุกคนพร้อมไหมคะ
แล้ว
<laughs> ทุกคนพร้อมกับความ
ไม่พอ
พอแล้ว
เอาเอาตัวบอสไปตีกับตัวบอสเองนะ ทีนี้แหละ
พี่วันนี้เขาจำหน่ายเขาจำหน่ายฟิกเกอร์อรชุนพี่วันนี้เขาประกาศจำหน่ายฟิกเกอร์ทางการวันนี้พี่
เออ
แล้วคุณก็ไป แล้วคุณก็ไปป้ายยาให้ตาย
พี่พี่ถอยแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันแพง
是非に及ばず
ให้เขาเก็บเงินบ้างไง
沈滅あるのみ。
เฮ้ย
การบอกอะไรคือการเตรียมตัวไว้ผิดเลย
ไม่หมายถึงว่าให้เขา
โอดะไม่รอด เอ็น พีหนึ่งไม่มี damage ใช่มันเอ็นพี
ให้เขาไม่รู้แต่ว่ามันมี
หนึ่งเองอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นการที่ช้าก็ไม่ได้แปลว่าจะดี
ลอง ลองดูก่อนเนาะ ลองดู ลอง ลอง ลองดูก่อน ใช่ ถ้าไม่ไหวก็ค่อยใช้ทีมแบบ double ของเราไป ไม่อันนี้แต่อันนี้คือ content ไง จริงๆ ถ้ามัน เอ็น พี สอง เอ็น พี สามมันก็ได้อยู่อะแต่อันนี้มัน เอ็น พี หนึ่งเองอะมันทำอะไรไม่ได้เลยอะ แต่อย่างน้อยโอดะเรา
進捗いかがでしょう。まずは仕事ってね。
อ่ะ ซับซับไว้ก่อน
ネームオーケーです。
โอเค skill ไหนของโอดะนะที่ที่มันจะเพิ่ม เอ็น พี ใช่ skill นี้ปะ
อ่าครับ
อ๋อ โอเค skill สามถูกละ
夢幻のごとくなり。
เออ อ่ะ burn หน่อย
お参りしておきます。
อ่ะ เพิ่มด้วย
好き放題扱ってあげましょう。
งามา โอดาของเราไม่ต้องห่วงเรื่อง
ではわしのとっておき
ดาว
見せてしまうか
อ๋อสามโอเคค่ะ
の。わしが出る。任せよ。
มา มา ชิวๆหน่อย
六点集いて視界を
ใจเสียงเสียงขาว
波順返上三千大戦
โอ้โหตีขาวเลยจ้ะ <laughs> ตีขาว ตีขาวอย่างนั้นล่ะ
構え。それだけか。
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 
それだけか。腹渡をぶちそれだけか。やるではないか。
เดี๋ยวไม่ใช่อยู่ดีโอดาต้องใช้ท่าพิเศษอะไรสักอย่าง
この我が視界ごと飲み干
แม่งติดหลบด้วย
น่าจะ
メッセージ。
จำได้แบบน่าจะไม่มี
無駄です、無駄です。
แล้ว แต่ว่ามีหลอดคอร์รัปชันของกูเต็มแล้วไม่ไม่น่ามีผมจำได้อยู่
死ね。
ได้ข่าวว่ามันจะตี
แค่ damage แรง
<laughs> เอาจริงๆนะ ตะกี้ถึงว่าพลาดถึงไม่มีไฟมันต้องกดสอง อ๋อ มันต้องกดสองก่อนสามอ่ะ พี่ถือว่าพลาดใช่ไหม ตัวนี้มันลบอะ เอาไงดีวะเนี่ย หลบกี่เธอแล้วเนี่ย หลบสามครั้งเหรอ หลบสามครั้ง อืม
いごいかほど
เอาดาวไปก่อนแล้วกัน
吹っ飛びなさいませ。スタート。ごめんあそばせ。ああ、もう最
โอเค อ่าฮะ
夢幻のごとくなり。
ตอนนี้โอดะเรา หุยเฮ้ยขอบคุณมาก
ええ、そのように。
แล้วเราจะเอาดาวเพื่อไปทำใหม่วันนี้
祈りを始めます。
เดี๋ยวนะ ถ้าเรา
ถ้าเราเนี่ยพี่
ถ้าเราไหนนะเดี๋ยว
ตีมันฟิลไฟ
เข้าป่า
เลยเล่นไงก็ได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า โอดาเราใส่เกาะแล้ว ถ้าเราลองตีธรรมดาก่อนได้ปะวะ กลัว damage มันไม่พออะ อ่ะ ลองดู มาถึงลองโฮกุ
ぜひ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าให้ดี เอาตัวตายตัวแทนมาก่อน อุ้ย หมาละเมอ ลืมเอาโอเบรอนมา สวยแล้ว ฟ้าลืมเอาโอเบรอนมา <laughs> เอาไงดีวะ
ได้นะเป็นคนลืมได้นะเบรอน
พี่ฟ้าพี่ฟ้าจะลืมตัวที่ตัวเองเอาไว้ตั้งหน้าโปรไฟล์ไม่ได้นะพี่
ไม่นะ ลืมเอาเวลอนออกมาดีๆ โอ้ my god
พี่เอาเขามาตั้งหน้าโปรไฟล์แต่พี่ลืมเขาด้วยนะ
ไม่
พี่เป็นคนช่างเป็นคนดีจริง
คือพี่ไม่ได้คิดเมื่อกี้จนพี่มาดูทีมหลังเมื่อตะเกีย แล้วพี่รู้ว่าพี่ลืมเอาเวลอนมาพี่เอาแคปเตอเรียมา ตายแล้ว
อย่าร้องกูเบนอย่าร้องไม่
หนูขอโทษ
これはあんまりやりたくないんじゃが。
ขับไม่
任せ
เขาก็ขอสู้
よ。
หนูขอโทษ
わしが出る。
โทษ หนูขอ
ตายแล้ว
六天集いて視界を
เอา
ハズン返上三千大戦
หนูขอโทษ
อย่างน้อยผมมาร่างผมเป็น
それだけか。
行くぞ。
それだけか。
大六天魔密
เหมือนกัน แต่มีบอกว่าบัฟมันก็แบบเออสลับกันมันไปบอกท่านท่านกับ
是非に及ばず殲滅あるのみ。
อ่า shit here we go again
Oh shit. Here we go again.
ハズン返上、権限せよ。三千大戦天
マスター、おこした
魔滅戦。
อืม อืมตีไม่ได้เหรออืม
死ね。
มันกัดกี่รอบวะเนี่ย ชิบหายแล้วเมนพี่ออกมาพอดีเลย
รอบเดียว
กัดรอบเดียว เครียดเลย คือที่พี่เครียดไม่ใช่อะไรหรอกคนคือเดี๋ยวนะก๊อตอะคือกลัวโอดาเนี่ยแล้วยิ่งโอดาแม่ง buff buff ดาบอีกอะ อ๋อแต่เราเอาเราเอาตัวโอดะมามันก็ buff โอดะอยู่แล้วดิถูกปะ แล้วตัว buff บัสเตอร์ อ๋อเรามีนี่อีกตัวหนึ่งเรามีอะไรนะโมแสงเนี่ยอีกตัวหนึ่งแล้วเราไม่รู้ด้วยว่ากัดของนางเท่าไหร่อ่ะ
迷うことなし。壊れよ。
อืม อ่ะ เอาไงดีวะ
粛清、
เอา
พงพง
排除、
เอาก๊อตเอาก๊อตก่อนดีไหมวันเนี้ยเดี๋ยวนะ
そし。
ก๊อต ก๊อตก่อนดีไหมหรือว่าเอาโอดะขึ้นก่อน
A few moments later.
ผมแนะนำพี่เอาเป็นก็อตดะโนบุนากะดีกว่าพี่
ฮะ
เอาเป็นก็อตดะ อาจูน่านากาดีกว่าพี่
ก็คือ
น่าจะเยอะ
ก็ก็คือยังไงนะ ก็คือเอาการ์ดธรรมดาก่อนหรือว่าโฮกุก๊อตก่อน แล้วค่อยเป็นโฮกุนาง
คุณจองแปลแปลพี่ฟ้าฟังหน่อย
คือเมื่อกี้ถ้าผมจำผิดถ้าผมแบบที่ผมโฟกัสด้วยนะคือมันเข้าใจในมุกอะพี่
อ๋อ แล้วพี่ไม่ get เอง
เออเดี๋ยวว่าแต่พี่ get นะพี่ผมก็ไม่ get เหมือนกันพี่ เมินเมินเมินมุกไปซะ
อ่ะผมอธิบายให้ฟังมา คือเอาแค่เอาชื่ออรชุนภาษาภาษาอังกฤษอะที่มันเขียนว่าอาร์จูนามาใส่แทนนากา
เรดู
อ๋อ เขาชื่อนักพากย์สินะ ทำได้เหรอ
ก็เลยเป็นอาร์จูนานากา
อาจูน่านากะ อ่ะ พี่ get ละ ก็คืองั้นเอาอาจูน่าก่อน แล้วก็เอานากะ แล้วก็เอาอาจูน่าอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยมีคนเหงา
จากอาจูน่านากาพี่
ดะอาจูน่านากะ มันไม่มีนากะไงนากะการ์ดธรรมดามันไม่มี
โนบุโนบุอะพี่
ก็คือเอาโนบุขึ้นก่อน แล้วก็เอาออรชุนที่สองอรชุนที่สามเหรอ
นั่นแหละพี่พี่ว่าไงผมว่างั้นแหละตามมันเลย
ใช่ใช่พี่พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
ประเด็นก็คือ โอดะโนบุเนี่ย โอดะโนบุนางะเนี่ย มันมี buff บัสเตอร์อยู่ แต่ก๊อตเนี่ย มันมี buff ดาบอย่างเดียว มันมี buff ดาบอ่ะ อ่ะ งั้นเอาก๊อตก่อน
星は縮小し、
โอดะแล้วก็ก๊อตอ่ะ
それから。
では行くとするか。
ลองดู
ทำไมวันนี้เน็ต
創世滅亡輪。
เซนเซ
善性なる者には生、悪性たる者には裁き。マハープラーヤ。
เซ ลดบัสเตอร์ซะ อ๋อแรงอยู่เด้อสู้
六点集いて視界を
แล้วก็ตบด้วยก๊อตเลย
波順返上三千大戦
อ่า มันไม่ใช่ชนะทางนี่เนาะ
崩壊。
เฮ้ย เออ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 ชีโต๊ด
打ち払え魔王滅戦
ชีโต๊ดชีโต๊ดชีโต๊ด
それだけか。
要点、結束。早がけですよ、
ตาย
カルメナ。
ทุกคนพี่อยากจะใช้สัญชาตญาณในการที่จะใช้เลจู
ตา
กาอิสติไม่ใช่เฮียตะชื่อไทยต้องว่ากายน้ำจิตน้ำใจนะ
จะได้เลย
พี่จะใช้สัญชาตญาณในการจะใช้
พี่พี่ใช้ใช้ จริงเหรอพี่
น้ำตาจะหลั่ง
ปลาหัวขาวเลย
<laughs> ก็ดูดิ ก็ดูโอดะ ก็ดูโอดะตีดิ <laughs> อ่ะก๊อตเผื่อไว้ก่อน
เรื่องตลกนะพี่ พี่ผมอะเหลือแค่โอคิตะตัวเดียวแล้วก็เอาโอคิตะโซโล่จนกันหมดอะ
ผมก็เอานิโตคิดไป เอานิโตคิดเอ่ออนุไป
早掛けです。
โซโล่เหมือนกัน
変え上。
นี่พี่คิดพี่คิดสูตรได้แล้ว
ま、よいぞ。
นี่
それだけか。それだけ、それ、
โอ้โห
それだけか。ではしねえ。これだけか。
ฟังไปดูดิ
先に進みましょう。
เฮ้ยอ่ะไม่ต้องใช้เลจู
宴会は大勝利の後に取っておきます。
เฮ้ย อย่างน้อยก๊อตได้ผลงานอยู่นะ
ทำไมวันนี้เน็ต
創世滅亡輪。
เซนเซ
善性なる者には生、悪性たる者には裁き。マハ
รถบัตเตอร์ปะ เอาเลย
崩壊。
เฮ้ยเออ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  <laughs> ก๊อตได้ผลงานอยู่ เฮ้ย แต่ตอนแรกอ่ะ พี่ไม่คิด พี่ไม่คิดว่า คือเมื่อกี้เหมือนคุณเอจังบอกว่าเราอ่ะ skill แบบเหมือน เอ็น พี มัน เอ็น พี หนึ่งใช่ป่ะ มัน damage น้อย เออจริง เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้สุ่มโอดะเพิ่ม มันก็เลยแบบเบากว่า เอ็น พี สอง เอ็น พี สาม แต่ว่าเราอ่ะยังดียังมี sup ที่คอยช่วยประทังชีวิตอยู่